อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนนะคะ วิชาประวัติศาสตร์ในสัปดาห์นี้ เราจะมาต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เรื่องของหลักฐานที่ใช้ศึกษาเหตุการณ์สำคัญในสมัยรัตนโกสินทร์ ซึ่งหลักฐานทางประวัติศาสตร์คือ สิ่งที่ให้ความจริง ข้อเท็จจริง หรือรายละเอียดที่มีประโยชน์ต่อการศึกษาเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ หลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะสามารถแบ่งได้ออกเป็นสองประเภท ซึ่งได้แก่ หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร และหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร เรามาดูนะคะ หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรว่ามีหลักฐานประเภทใดบ้างนะคะ หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ หลักฐานประเภทนี้เป็นหลักฐานนะคะ ที่ใช้ในการศึกษาประวัติศาสตร์มากที่สุด ซึ่งได้แก่ จารึก จารึกคือหลักฐานที่เขียนขึ้นเพื่อบันทึกเหตุการณ์ หรือเรื่องราวในสังคม โดยผู้จารึกมีจุดมุ่งหมายในการบันทึก เพื่อบอกเล่าเหตุการณ์ต่างๆ ที่สำคัญสำคัญลงในวัสดุที่มีความคงทน เช่น แผ่นไม้ แผ่นอิฐ แผ่นศิลา แผ่นโลหะ และแผ่นกระเบื้องเป็นต้น จารึกถือเป็นหลักฐานชั้นต้น ประเภทลายลักษณ์อักษรที่เก่าแก่และน่าเชื่อถือ เพราะเป็นการเขียนหรือจารึกขึ้นครั้งเดียว ไม่มีการคัดลอกแก้ไข จารึกที่สำคัญในสมัยรัตนโกสินทร์ อันได้แก่ จารึกวัดโพ ซึ่งจารึกอยู่บนแผ่นหินอ่อน ถือเป็นหลักฐานในการศึกษาประวัติศาสตร์ด้านการแพทย์แผนไทยที่สำคัญ ต่อไป พงศาวดาร คือจารึกเรื่องราว เหตุการณ์ และพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ รวมทั้ง ความเป็นไปของอาณาจักร เนื้อหาในพงศาวดารส่วนใหญ่ จึงเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์ และชนชั้นปกครอง เช่น พงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลต่างๆ ซึ่งมีข้อมูลที่ทำให้ทราบเหตุการณ์บ้านเมืองในยุคนั้นๆ ส่วนตำนาน คือเรื่องราวที่เล่าสืบต่อกันมา ภายหลังจึงได้มีการจดบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร เรื่องราวในตำนานอาจถูกเพิ่มเติม ดัดแปลงไปจากเดิม เช่น การเพิ่มเรื่องปาฏิหาริย์เข้าไปเพื่อให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์และสนุกสนาน เรื่องราวจากตำนานจึงมีความคลาดเคลื่อนในเรื่องของเนื้อหาและเวลา แต่ตำนานนะคะก็ยังเป็นประโยชน์ให้ร่องรอยเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ได้ เช่น ประวัติท้องถิ่น ศาสนสถาน บุคคลสำคัญ และสะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิต ความคิด ความเชื่อของคนในอดีต และการนำตำนานมาใช้เป็นหลักฐาน จึงต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง และควรตรวจสอบกับหลักฐานอื่นๆด้วย บันทึกในลักษณะต่างๆ เช่น เอกสารราชการ อันได้แก่ สนธิสัญญาต่างๆ แบบแผน พัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ การประชุมในวาระต่างๆ ส่วนบันทึกเหตุการณ์นะคะ อาจเป็นบันทึกส่วนตัวของบุคคลสำคัญในลักษณะของบันทึกความทรงจำหรือจดหมาย ซึ่งมีเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคล สถานที่ หรือเหตุการณ์บ้านเมืองในอดีต ที่ผู้เขียนได้มีส่วนเกี่ยวข้อง หรือได้พบเห็นด้วยตนเอง อย่างไรก็ตาม การศึกษาเหตุการณ์ โดยศึกษาจากบันทึกเหตุการณ์ ส่วนบุคคลเพียงอย่างเดียวนั้น อาจได้รับข้อมูลคลาดเคลื่อน เนื่องจากมีข้อเท็จจริง ซึ่งมาจากความคิดเห็นส่วนตัวของผู้บันทึก ดังนั้นผู้ทำการศึกษาค้นคว้า จึงต้องตรวจสอบกับหลักฐานอื่นๆอีกด้วย
สำหรับวันนี้ไม่มีการบ้านนะคะเด็กๆ เมื่อนักเรียนดูคลิปจบแล้วนะคะ ให้สรุปสาระสำคัญที่ได้จากการดูคลิปลงในสมุด
แล้วเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะเด็กๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ